น้องเฉลิมอวชิระลงกรณ์จองราชัน
นะคะท่านสมสมชายชัชวาลยางกูล
และพัฒนากำลังคน เพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน
ให้ทุกท่านเราทั้ง ยี่สิบเอ็ด โรงเรียน สื่อมวลชนนะคะก่อนอื่นนะคะก็ตั้งเข้าปีที่สี่นะคะเข้าปีว่าทีมงานนะคะการในการจัดซื้อไปเพื่อการพัฒนานะคะแขกผู้มีเกียรติที่ประชุมได้รับทราบว่าส่วนเที่ยงเจริญเนี่ยนะคะแล้วก็ทีมงาน
นี้ส่วนของมือและแขนมีลักษณะ
การดำเนินงานนะคะให้เกิดความเรียบร้อยราบรื่นนะคะขอบคุณสื่อมวลชนหัวหน้าส่วนราชการนะคะที่ให้ความสำคัญกับลูกๆหลานๆของเรานะคะ
ขอเสียงปรบมือนะครับ การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับเขตพื้นที่เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการณบัดนี้
มารยาทไทยในการแต่งกายห้องประชุมม .สี่ นะคะ ไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะซึ่งเมื่อวานจะเป็นการแข่งขัน ประเภททัศนศิลป์ อีกทั้งยัง และคอมพิวเตอร์นะคะจะแข่งขันในวันที่ ในส่วนของ